สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการอัปเกรดสัญญาณ bluetooth กันครับ โดยลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่ผมออกงานบ่อยที่สุดเลย เพราะว่า มันจะเก่ามันจะแก่มันจะโทรมมันจะพังก็ช่างแม่งครับ เพราะว่าเราซ่อมได้อยู่แล้ว นี่ ตัวนี้ก็จะใช้บอร์ด ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ครับ นี่ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที เป็นบอร์ดที่ผมชอบมากเลย แล้วก็ลำโพงที่ผมชอบมากอีกคู่หนึ่งก็นี่ครับ Aura Aura สิบ วัตต์เองนะ เนี่ย สิบ วัตต์เอง ตัวนี้แล้วผมก็เอาแบตโน้ตบุ๊กเก่าๆมา ใส่เข้าไปเลย แปด ก้อนเพื่อว่าจะให้มัน ใช้งานได้ยาวนานครับ ทีนี้ เวลาเราไปออกงานใช่ไหมเราก็ออกงานเราก็ต้องเท่ใช่ไหมแต่พอเท่งั้นเราก็ต้อง มีการ modify ให้เท่กว่านั้นอีกครับ วันนี้ผมก็เลยทำการ modify เพิ่มเสา bluetooth ให้มันครับ นี่ครับ ผมก็ไปซื้อเสา bluetooth มา พวกนี้ไม่แพงนะ ยี่สิบสามสิบ บาทเอง นี่ครับ แล้วก็ตัวบอร์ด bluetooth มันจะมี มันจะมีตรงนี้แล้วนะ จะให้ดู อันนี้เฉพาะบอร์ด ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะ บอร์ดอื่นไม่รู้ครับ เราจำเป็นจะต้องไปซื้อ ตัวตัว Connect มาบัดกรีติดนะครับ นี่ ผมก็ไปซื้อตัว เป็น Connect เป็น pin เล็กๆ อย่างนี้ครับ จะให้ดู อันนี้ก็ถูกนะ หัวละบาทเอง มันขายก็เป็นชุดครับ นี่ ก็แกะออกมาครับ แล้วก็เอามาบัดกรีติดตรงนี้ นี่ตรง เอ เอ็น ที ตรงนี้ครับ พอบัดกรีเสร็จ นี่ บัดกรีเสร็จแล้วนะ เราก็เอาเสามาต่อเลยครับ เป็นไง พอดีผมถ่ายไปด้วย ให้ดูด้วย มุมกล้องอาจจะ งอกแงกแงกงอกแงกหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ทำการเจาะรูลำโพงผมตรงนี้เลย เพื่อว่าจะเอาเสา bluetooth ยัดไว้ตรงนี้ครับ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออุดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องเอาเทปโฟมมาลองด้วยกันลมมันรั่วครับ เพราะว่า ของของเรามันต้องมาตรฐานใช่ไหมล่ะ นี่ แล้วก็นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตามจริงเราจะซ่อนไว้ข้างในตู้ก็ได้นะ แต่ผมไม่ซ่อนครับ เพราะว่า งาน ดี ไอ วาย ใช่ไหมมันต้องโชว์ครับ มันต้องโชว์เทพ มันต้องโชว์เท่ๆอย่างนี้ครับ นี่พอมันมีเสา bluetooth นี่ครับ พอเอามาใส่มันก็เลยดู เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะนี่ <laughs> ใครเห็นก็จะต้อง ไอ้ห่าเว้ย นี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ ใช่ไหมดูดิ เราก็งอเก็บได้ด้วย มันอาจจะเกะกะเล็กน้อยนะ อาจจะโยกแล้วก็หักได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ช่างแม่งมันเถอะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะมีลำโพง bluetooth ที่มีเสาอากาศบ้าๆบอๆตั้งอยู่โดดเดประหลาดประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วเนาะ นี่ครับ โอเคนะ ทีนี้ก็รับสัญญาณได้สบายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองลองดูว่ามันจะไกลขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมหาเพลงที่ไม่โดนลิขสิทธิ์ก่อน โดยจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้มันเออเอออยู่ด้วย รับ bluetooth ได้ไม่ค่อยไกล เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามันจะไกลประมาณไหนนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะ เดี๋ยวหาเพลงก่อน หาเพลงแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะ หาเพลงก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไง ก็เลยต้องหาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ โอเค เสียงพิณแล้วกัน เอาเอาอีกเสียงพิณอีกอันหนึ่ง อันนี้นะ เดี๋ยวดูว่าระยะทางได้ประมาณไหน บ้านรกหน่อยนะ รื้อของไว้ครับ นี่ครับ ออกมาไกลๆเลย บ้านโคตรรก <laughs> เดี๋ยวค่อยเคลียร์ครับ นี่ออกมาไกลๆเลยครับ เริ่มสะดุดแล้วนะ นี่ครับ ระยะทางเป็นไงล่ะ นี่ เห็นไหม สบายครับ ถือว่ารับได้ไกลแค่นี้ก็พอละขี้เกียจเดินออกไปไกล เนาะ บ้านรกอยู่เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยเก็บ เพราะว่ารื้อรื้อซ่อมลำโพงนี่แหละ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะไปทำเลียนแบบก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน เสามันจะมีสองแบบนะ มันจะมีเป็นแบบ PCB แบบนี้ เนี่ยครับ มีแบบ PCB แบบนี้แล้วก็เป็นแบบเสา เป็นแบบเสาแบบนี้แหละ ราคาต่างกันเล็กน้อยครับ แนะนำอยากเท่ก็ซื้อเสาไปเลย โอเคนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดี